มาวันนี้เราเปิดประเดิมด้วยการ เบิก skin ลูกรักมาก่อนหลังจากที่เราแอบดึงเราเรียบร้อย มา skin ลูกรักเอาว่ะ แบบ ของมันต้องมีครับของมันต้องมี นะเริ่มเลย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ช่วงนี้เหมือนผมโดน nerf เลยวะ แบบเล่นตัวอะไรก็เวลตามไม่ทันเขา เลิกตีกูทีดิ โอ้ย แค่โดนผีมันตอดนะเนี่ย โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้น มีใครมาช่วยไหมจับเอฟน่าจะอยู่ ก็กูบอกแล้วว่ามันอยู่ โอ้ย ดีนะที่ควินตามมาบ้าง เพราะว่าปกตินี่ไม่เคยเจอฮะคนที่ตามป่าพอโดนสั่งปุ๊บแม่งแบบอีโก้ขึ้นเอ้ยเป็นป่ามึงบังอาจมาสั่งเลนได้ยังไงแล้วก็ปล่อยให้แม่งตายไปตามธรรมชาติ ขอตัวสำคัญก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยผีบ้าผีบ้า ไม่พอ จริงรอบนี้คนโทษใครครับคนโทษ support เว้ย support ไม่เดินมา roam ใช่ support ถ้า support เดินมา roam เมื่อกี้นี้ก็คือได้ละไม่เฝ้าเลนล่าง ก่อนเราจะโทษตัวเองเราต้องโทษคนอื่นก่อน support ไม่ใช่คนอิตาลีทำไมอะครับไม่เดิน roam ถ้าเกิดการลืมกด smite คือเหรียญทองผมน่าจะได้เป็นแชมป์โอลิมปิก โอ้โห ขี้แตกเลย อุ้ย รอดแต่อันนี้หาย เรียบร้อย เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง ลุ้นน่ะคือการเปี้ยงคือการช่วยยิงฮะ โอ้โห แข้งเหลือหน่อยนึง เลนล่างเป็นไงครับ โอ้โห เชี่ย โอเค เกือบไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไกลๆก่อน รอบนี้เรามีทีมดี คือกูไปไม่ถึงอ่ะ พี่หมีกูเอาอีกแล้ว แหวะ คุณทาจิบานะต้องไปถึงเอาแต่ดูแล้วครับ ก็ไม่นี่หว่าคุณทาจิบานะก็สู้อยู่ รอดไหม มาแล้ววะ ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสองวะ ได้ collector แล้วผมว่าน่าจะแจ่มน่าดู นกกระดกบวกนกเท่ากับนก นกบวกนกเท่ากับนกบวกนก ไปนู่น จะทันไหมรอรีวาร์ปกลับก่อนนะผมว่า ไม่วาร์ปกลับก่อนก็ตีป้อมแตกก่อน
Nope.
ว่าจะไม่ได้แล้ว โอ้ชิต ไม่โดนได้ไหมโอเคขอบคุณมาก ใช้ skill shot แล้วภาวนาให้ไม่โดน เก็บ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  โอเค บ๊ายบายนะ ถ้ารอเรือเนี่ยถือว่าเป็นของปลอมถือว่าตีเก๊ นี่นี่อุ้ย เก็บได้